โอเคครับ วันนี้จะมาลองชวนทำกาแฟ โคบลูกันนะครับ ซึ่งจริงๆก็ มันไม่น่ายากอะไรนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้มาสอนวิธีอะไรแบบนั้นนะ เพราะว่ามันน่าจะมีคนสอนเยอะแยะแหละครับ แต่ว่าเนี่ยที่ผมต้องเอากล้องไว้ข้างล่าง เพราะว่าเนี่ยก้านเห็นไหมก้านมันยาวนะครับ ต้องไว้ข้างล่างนะครับ แล้วผมก็ใส่แก้วเนี่ยแช่กาแฟไว้เฉยนะ แต่ทั้งหมดแล้วมันจะอยู่ 12 ถึง 10 8 ถึง 12 ชั่วโมงที่เขาทำกันส่วนใหญ่นะ แต่ว่าอันนี้ผมเลือก 18 ชั่วโมงนะครับ ก็มันดูง่ายดี กาแฟโคบลูนะครับ ไม่ต้องมีเครื่องเอสเปรสโซ่บาร์อะไรให้ยุ่งยากนะครับ แล้วก็เราสามารถมาปรุงแต่งได้หลายแบบนะครับ เพราะว่าอย่างนี้ ไอ โคบลูเนี่ยครับ กาแฟโคบลูเนี่ยมัน สกัดเย็นใช่ไหมกรดมันจะมีน้อยกว่าที่เป็นกรดจากเครื่องความร้อนนะครับ แล้วก็ มันก็ยังขมน้อยกว่านะครับ ซึ่งเนี่ยวันนี้ผมจะมาลองทำให้ดูนะครับว่า ถ้าเป็นผมเนี่ยมันก็เหมือนกับถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆแล้วเรามาลองทำแบบเนี้ย ไม่ต้องใช้เครื่องอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ก็สามารถมาทำได้นะครับ แล้วก็ สามารถเล่นสนุกได้ตั้งแต่น้ำแข็งเลย เนี่ยน้ำแข็งผมเป็นรูปหัวใจนะครับ เนี่ยแล้วผมก็หนีบใส่ลงไปนะครับ ระหว่างนี้ก็ แก้วเล็กอ่ะเดี๋ยวผมจะทำเป็นเหมือนละทำเป็นลาเต้นะครับ แล้วก็เนี่ยแก้วที่กำลังหยิบน้ำแข็งใส่เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็น อเมริกาโน่น้ำส้มนะครับ ซึ่ง มันก็จะได้แบบความ ขมที่น้อยลงหน่อยนะครับ แต่ก็จะได้ความ เป็นน้ำส้มมากขึ้นหน่อยหรืออะไรเงี้ยครับ หรืออันเนี้ยก็จะได้ที่จะเนี่ยแก้วเล็กเนี่ยที่จะทำเป็น คือเราสามารถแช่กาแฟไว้ได้แค่ส่วนอันเดียวเลย คำนวณไว้เพราะส่วนใหญ่เขาจะเป็น1 ต่อ 5 1 ต่อ 10 1 ต่อ 15 แล้วแต่นะครับ แต่วันนี้ผมเลือกกาแฟที่ผมใช้ขายที่ร้านอยู่แล้วนะครับ เป็นคั่วกลาง นะครับ แล้วก็ ใช้1 ต่อ 10 1 ต่อ 10 นะครับ แล้วก็จะไม่เติมน้ำเพิ่มนะครับ ก็เอามาลองทำผมคงบอกยากนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไง เพราะว่าเป็นกาแฟที่ให้ข้าวคั่วแบบที่ผมกินอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็ มันกิโล600ครับ อธิบายแบบนี้ ผมอยากจะบอกว่าเราชอบกาแฟแบบไหนเราก็ใช้แบบนั้นทันหรอกครับ นึกออกไหมครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าราคาถูกราคาแพงนะครับ เพราะเราชอบอะมันถูกปากเราอันไหนก็อันนั้นแหละครับพอใส่น้ำแข็งเสร็จนะครับ เนี่ยเราเริ่มเล่นตั้งแต่ใส่น้ำแข็งแล้วน้ำแข็งผมก็เป็นรูปหัวใจมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า วันนี้ผมจะทำกาแฟ โคบูเนี่ย อะไรบ้างนะครับ ก็ ถือว่าเหมือนกับถ้าเราอยู่บ้าน1วันนะครับ ชิวๆเราก็แค่เตรียมกาแฟโคบูไว้สัก สักส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าจะทำกี่แก้วนะเราก็ มานั่งลองทำอ่ะดูอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผมจะเริ่มจากลาเต้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ อันเนี้ยอาจจะดูผมหยอดช้าไปหน่อยนะ แต่ว่าก็ เดี๋ยวผมจะไปตัดทำคลิปสั้นแล้วนะครับ ก็เลยว่าค่อยๆหยอดเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ คราวนี้นมเนี่ยมันเป็นผมใช้นมสดนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ก็จะเป็นลาเต้ง่ายๆแบบคนแบบ ไม่ต้องการหวานเลยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่เลยใส่แค่นม แล้วก็เดี๋ยวเติมกาแฟอีกสักนิดหนึ่งเนี่ย เพื่อรู้สึกว่า ถ้าได้กาแฟอีกสักหน่อยหนึ่งก็น่าจะดีนะครับ เนี่ยเหมือนกับเรานั่งเล่นอ่ะคุณนึกออกไหมครับวันอาทิตย์เราก็ลองนั่งเล่นจิบ ใส่นิดใส่หน่อยแล้วก็ดูสิ่งที่เราชอบนะครับเนี่ยเอาละที่ผมเตรียมน้ำส้มไว้แล้วนะครับ ก็เลยมาใส่ ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ใส่กาแฟไป นะครับ ก็น้ำส้มอาจจะไม่ได้อัตราเท่าผมนะ จริงๆเราต้องเลือกทำน้ำส้มจากน้ำส้มแท้ก็ได้นะ น้ำส้มอะไรก็ได้ แต่เป็นรสชาติที่เรากินแล้วก็ เราก็ใส่กาแฟไปมากน้อยแล้วแต่นะครับ อยากจะ ให้มันมีความเป็นกาแฟ เพราะว่ามันก็จะมีความหอมของกาแฟอยู่นะครับ แล้วเนี่ยครับผมก็แอบไปดื่มมาแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย อันนี้มันเป็นแค่นมกับกาแฟ ผมอยากจะลอง ใส่นมข้นไปสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ไซรัป ฮาเซลนัทนะครับ เพื่อจะได้มีกลิ่นของถั่วนะครับ เหมือนขนมครับทำมันเหมือนขนมครับ ก็เลย เดี๋ยวทำอีกแก้วหนึ่งแต่คราวนี้เอาแก้วใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ เอาสักขนาดนี้ เอาเท่ากับไอเนี่ยไอ น้ำส้ม อเมริกาโน่น้ำส้มแล้วนะครับ แล้วก็ เนี่ยเป็นนมที่ผสมนมข้นไปแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยที่กำลังเทอยู่นะครับ นมผสมนมข้น ผสม ไซรัปฮาเซลนัทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเทข้างบนเนี่ย มันจะเป็นเหมือนมัคคีเอโต้อะไรเงี้ยนะครับ แต่เดี๋ยว ดูจังหวะเทกาแฟลงไปนะครับ มันจะลงไปลึกหน่อย เพราะว่าเราเทตรงนะครับ มันจะลงไปถึงข้างล่างนะครับ ตรงเนี้ย ผมว่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมได้ลองกินไปแล้วนะครับ หลังจาก ถ่ายเสร็จอะผมก็ไปกินแล้วผมรู้สึกว่าเราอะอย่าเพิ่งคนนะครับ เรากินข้างล่างเราจะได้รสชาติของ ฮาเซลนัทนมแล้วก็กาแฟที่ผสมลงไปข้างล่างแล้วนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ย พอเราคนเสร็จแล้วรสชาติมันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะครับ แต่ ก็ดีนะครับไม่หวานมากเกินไป แล้วก็ไหนๆก็เป็นอย่างที่ผมบอกนะ ผมชวนมาทำอะไรเล่นในวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากโคบุพอดีโทษทีมือบังด้วยเหตุผลว่าผมตั้งกล้องสองอันนั้นตอนแรกแต่อีกกล้องนึงไฟล์เพราะกล้องมันเสีย ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวทำเป็นลายแมว เล็กๆน้อยๆเพื่อความสนุกส่วนตัวเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่ผมชวนนะครับ ว่ามาทำ โคบูกันมาสามารถ ทำอะไรได้มากกว่า ดื่มเฉยๆนะครับ แล้วก็มีความสนุกถ้าเป็นวันเสาร์ที่เราอยู่บ้านนะถ้าเราพอมีเวลาแล้วเราเป็นคนที่ชอบ ลองดื่มนู่นดื่มนี่ดื่มนั่นนะครับ ก็ ไม่ต้องเสียตังค์มากเหมือนไปร้านมันน่าจะแพงหน่อยนะครับเราก็ทำเองได้นะครับ เพราะวิธีแช่กาแฟก็ไม่ได้ยากนะครับ หาดูเอาง่ายๆนะครับเขาก็สอน กรองก็กรองง่ายๆนะครับเขาก็แค่กรองกากออกไปนะครับ เนี่ย อันนี้ผมก็ตั้งใจว่าจะทำรูปแมวนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ เร่งให้หน่อยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ แล้วก็นับว่าเสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็คงประมาณนี้นะครับ ก็ มากกว่านี้เดี๋ยวก็จะกินไม่ไหวมันจะเยอะเกินนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกเราสามารถ ทำอะไรให้มันสนุกกับวันหนึ่งในการดื่มกาแฟหรือดื่มอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ผมก็มาชวนทำโคบลูกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพก็ได้ส่วนหนึ่งนะ เพราะว่า กรดมันน้อยนะครับ นะนึกออกไหมครับนี่ แล้วก็ถ้าใครไม่อยากยุ่งยากนะครับ ก็เทเป็นอเมริกาโน่ เฉยๆเลยก็ได้นะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้นะครับ โทษทีที่มันมุมกล้องมันได้แค่นี้นะครับ